เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ ยังไงนะซีซั่น2
สวัสดีครับนะเอ๊ะและน้องโอจะพาคุณไปหาคำตอบรอบรู้เรื่องวิทย์ สัปดาห์นี้น้องโอจะมีเรื่องอะไรมาถามไปฟังกันครับ
น้าเอครับ โอเห็นข่าวไฟป่าในทีวี น่ากลัวมากเลยอะครับ แล้วไฟมันเกิดในป่าได้อย่างไรครับ
ถือเป็นประเด็นที่เราไม่ควรมองข้ามเลยนะน้องโอเพราะเมื่อไฟป่าเกิดขึ้นเนี่ยจะมีความรุนแรงและส่งผลกระทบต่อมนุษย์และสัตว์ป่ามากเลยนะแล้วน้องโอรู้ไหมว่าไฟป่านั้นมีสาเหตุส่วนใหญ่มาจากฝีมือของมนุษย์เรานี่เองโธ่
จริงเหรอครับ
ใช่ครับน้องโอไฟป่าเกิดจากธรรมชาติและฝีมือมนุษย์จากรายงานสถิติไฟป่าในช่วง 15 ปีที่ผ่านมามีสถิติไฟป่าทั้งสิ้น 73,630 ครั้งเลยนะพบว่ามีไฟป่าที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติอย่างฟ้าผ่าเนี่ยเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้นส่วนที่เหลือเนี่ยเกิดจากฝีมือของมนุษย์นี่แหละโดยมาจากหาของป่าจุดไฟเพื่อส่องทางหรือรมควันไล่ผึ้งเผาไร่เพื่อกำจัดวัชพืชแล้วลุกลามเข้าป่าจุดไฟด้วยความคึกคะนอง
น่าเศร้ามากเลยครับ โอ้สงสารสัตว์ป่ามากเลยอะครับ
ใช่แล้วครับน้องโอ นอกจากสัตว์ป่าล้มตายสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยทำลายระบบนิเวศแล้วยังทำให้เกิดภาวะโลกร้อนจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เผาไหม้และที่สำคัญเจ้าฝุ่น PM 2.5 ปัญหามลพิษที่เรากำลังเจออยู่ก็สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากไฟป่านี่เองแหละครับนอกจากนี้ในด้านสุขภาพเขม่าจากการเผาไหม้จะมีสารก่อให้เกิดการระคายเคืองทั้งผิวหนังและระบบหายใจสูดดมเข้าไปมากๆเนี่ยอาจจะทำให้หัวใจวายหลอดเลือดสมองตีบหอบหืดและเป็นมะเร็งได้นะครับ
น่ากลัวมากเลย อย่างนี้เราต้องช่วยกัน ไม่จุดไฟในป่าดีกว่าครับนะเอ๊ะ
ใช่แล้วครับการปลุกจิตสำนึกสาธารณะอนุรักษ์ป่าและต้นไม้เป็นสิ่งสำคัญมากครับ ติดตามเอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSMThailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSMThailand และ SoundCloud Podcast Station The Cube ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงครับ
เอ๊ะ ยังไงนะซีซั่น2